วันนี้เราจะเรียนพระธรรมปฐมกาลบทที่ 9 ข้อ 18 จนถึงบทที่ 10 ข้อ 32 นั่นหมายความว่า วันนี้เราจะเรียน 2 บท แต่ บทที่ 9 เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่ง ส่วนบทที่ 10 ทั้งบท นั่นเป็นรายชื่อลำดับ พงศ์พันธุ์ของลูกของโนอาห์นะครับ ฉะนั้นณตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ว่า โนอาห์ออกจากเรือแล้ว แล้วก็พระเจ้าได้สัญญากับโนอาห์ว่าจะไม่ให้น้ำท่วมโลกอีกโดยให้สายรุ้งเป็นสัญลักษณ์นะครับ ทีนี้ หลังจากที่พระเจ้าอวยพรจะเป็นเรื่องของ โนอาห์เริ่มใช้ชีวิต กับลูกๆแล้วก็อยู่ บนพื้นดินแล้วไม่ได้อยู่บนเรือเรามาดูตั้งแต่ข้อที่ 18 ถึงข้อ 23 ผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับ ปฐมกาลบทที่ 9 ข้อ 18 ถึงข้อ 23 บุตรของโนอาห์ที่ออกมาจากเรือคือเชมฮามและยาเฟต ฮามเป็นบิดาของคานาอัน นี่คือบุตรทั้งสามของโนอาห์ ประชาชาติที่กระจายไปทั่วโลก ถือกำเนิดจากพวกเขา โนอาห์เป็นชาวไร่ชาวนา เขาเริ่มทำสวนองุ่น เมื่อเขาดื่มเหล้าองุ่นแล้ว เขาก็เมาและนอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ของเขา ฮามผู้เป็นบิดาของคานาอันเห็นบิดาเปลือยกาย จึงบอกพี่ชายทั้งสองของเขาที่อยู่ข้างนอก แต่เชมกับยาเฟตเอาเสื้อผ้าพาดบ่า เดินถอยหลังเข้ามาในเต็นท์ เอาผ้าคลุมปกปิดร่างกายอันเปลือยเปล่าของบิดา เขาทั้งสองหันหน้าไปทางอื่นเพื่อจะไม่เห็นความ เปลือยเปล่าของบิดาณตอนนี้ พระคัมภีร์ ได้มุ่งชี้ไปที่ บุตรของฮามครับ สังเกตดูเมื่อพูดถึงฮาม จะมีคำอธิบายว่าเป็นบิดาของคานาอัน แสดงว่าคานาอันดูเหมือนเป็น พอยต์หลักของบทนี้ พอพูดถึงว่าดูในข้อที่ 18 เชมฮามและยาเฟตบุตรของโนอาห์ท้าย เป็นวงเล็บเขียนว่าฮามเป็นบิดาของคานาอัน สังเกตให้ดีคำนี้นะครับฮามเป็นบิดาของคานาอัน ทีนี้ในข้อที่ 22 ฮามเนี่ยเห็นโนอาห์ พ่อของตัวเองเปลือยเปล่าพระคัมภีร์อธิบายว่าฮามผู้เป็นบิดาของคานาอันอีกรอบ ทำไมต้องชื่อบุตรต้องเรียกชื่อบุตรคนนี้ คำตอบคือเพราะพระคัมภีร์จะให้เราให้เห็นพอยต์ของชายที่ชื่อคานาอัน แต่ก่อนจะไปพูดถึงคานาอัน เรามาพูดถึงเหตุการณ์ณตอนนี้ก่อนคือว่า โนอาห์ ออกมาจากเรือโนอาห์มีอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนบรรพบุรุษของเขาก็คือ อาดัมก็ทำไร่ทำนา ใช่ไหม ฉะนั้นโนอาห์เป็นชาวนาก็ทำสวนองุ่นเมื่อทำสวนองุ่นก็ มีวิธีการ เก็บน้ำองุ่นให้ได้นานๆก็คือวิธีการหมักก็กลายเป็นไวน์โนอาห์เป็น ชายคนแรกที่เริ่มทำไวน์นะครับ แล้วเมื่อเขาทำไวน์เขาก็ดื่มดื่มชิมดื่มก็คงจะเมา เมื่อเมาแล้วเนี่ยเขาก็ นอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ คือเราจะไม่ได้มาพูดถึงว่า โนอาห์ทำบาปสิแน่นอนว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราเมา เพราะว่าถ้าเมาเราจะไม่มีสติเราจะทำในสิ่งที่โง่เขลา ไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าเราควรจะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5เราควรจะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือเต็มล้นด้วยสติปัญญาแต่ถ้าเมาแล้วเอา จะไม่ได้ใช้สติปัญญาแล้ว ใช้อารมณ์ หรือใช้ความเป็นที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นเมื่อโนอาห์เมาเนี่ย โอเคเราไม่ได้ไปพูดถึงว่าเขาผิดหรือเขาถูก แต่การที่เขาเมาแล้วเขาเปลือยกายแสดงว่าเขา ไม่ได้เต็มไปด้วยสติปัญญาเขาก็นอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรนะ สำหรับผม ก็ผมนอนอยู่ในห้องนอนผมอะ ผมจะถอดเสื้อผ้าหรือไม่ถอดเสื้อผ้า ก็ไม่ผิดนะ แต่โอเคโนอาห์เมาแล้วก็นอนเปลือยกาย ทีนี้ฮามเป็นลูกของโนอาห์ เขาเห็นพ่อเปลือยกาย นอนแก้ผ้าอยู่ในเต็นท์ของตัวเองอยู่ในห้องของตัวเอง ฮามผู้เป็นลูกชายของโนอาห์ เห็นพ่อเปลือยกาย สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรครับ สิ่งที่ถูกต้องคือตกใจ ไม่ควรจะมองแล้วผ้าไปปิดให้พ่อ เพื่อ ศักดิ์ศรีของพ่อ ไม่เห็นความเปลือยกายของพ่อ ฮามไม่ได้ทำแบบนั้น ฮามไปบอกพี่ชายอีกสองคน พ่อเปลือยกายอยู่เห็นหมดเลย มันเป็นการไม่ให้เกียรติครับ เขาควรจะให้เกียรติพ่อโดยที่ไม่บอกให้ใครรู้เขาควรจะเอาผ้าไปปิดร่างกายพ่อให้มิดชิดเพื่อที่คนอื่น ลูกสะใภ้ หรือพี่น้องของตัวเองเดินมาจะได้ไม่เห็นความเปลือยกายของพ่อ แทนที่เอาผ้าไปปิด เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ เขาไม่ได้ไปปิดแต่เขาไม่บอกต่อคนอื่น ในเชิงนั้นคือการเยาะเย้ยครับ มันดูเหมือนการที่เล่าให้พี่ชายฟังน้องชายฟัง มันเป็นการไม่ให้เกียรติพ่อตัวเอง แต่เขาไปเล่าด้วยท่าที ที่ ผมใช้คำนี้ครับเย้ยหยัน บิดาของตัวเอง ซึ่ง อันนี้ผมอาจจะเดาว่าเป็นท่าทีที่เย้ยหยัน ผมให้ท่าทีสองท่าทีนะ เมื่อฮามเห็น ฮามไปเล่าด้วยท่าทีที่ตกใจพี่ พ่อเปลือยกายด้วยท่าทีที่ตกใจอันนี้ท่าทีแรกสองด้วยท่าทีที่แบบดูดิพ่อเมาเหล้า แล้วไปนอนเปลือยกาย แม้ว่าเขาจะเล่า เรื่องของพ่อด้วยท่าทีไหนก็ช่าง เขาไม่ควรเล่าด้วยท่าทีทั้งสองนี้ครับ เขาควรจะเก็บไว้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของพ่อของตนเอง แต่เขากลับ ให้ลูกของพ่ออีกสองคน เห็นเรื่องนี้ด้วย เห็นหรือได้ฟังเรื่องนี้ด้วย ฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้บอกอะไรเราผมอาจจะนอกเรื่องขอนอกเรื่องหน่อย ลูกไม่ควรเห็นอวัยวะของพ่อแม่ มันคือสิ่งที่ไม่ดีครับ เมื่อเราเห็นว่าโนอาห์ตื่นขึ้นมารู้แล้วไม่พอใจลูกที่ทำแบบนี้ เขาสาปแช่งฮามครับ ฉะนั้นเป็นบรรทัดฐานว่า ลูกไม่ควรเห็นการเปลือยกายของพ่อแม่ ของพ่อโดยเฉพาะพ่อ ลูกไม่ควรเห็นครับ อย่าให้ลูกเห็น ผมบอกอันนาเสมอว่าเมื่อพ่ออาบน้ำ หันไปทางอื่นหมายถึงว่าพี่ใส่แค่ผ้าเช็ดตัว คือพี่ยังไม่มีเงินทำห้องก็อยู่ด้วยกันพี่จะให้เพื่อลูกพี่บอกให้ลูกหันหน้าเลยหันหน้าไปทางอื่นพี่จะไม่ให้ลูกเห็นอะไรต่างๆพี่จะให้ลูกหันหน้า แล้วพี่ก็จะแต่งตัวแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้แบบออกมาโป๊เลยพี่ก็ใส่ผ้าเช็ดตัวแต่ว่าแต่งกาย ฉะนั้นเราควร จะไม่ให้ลูกเห็นความเปลือยเปล่าของเรา อย่า ให้ลูกเห็นนะครับ แล้วก็ควรให้ลูกให้เกียรติเราเกี่ยวกับร่างกายสรีระของเรา แต่มันไม่เกี่ยวกับตอนที่ผมนอนติดเตียงแล้วลูกต้องมาเช็ดอึให้ผมแต่นั้นมันคนละเรื่องกัน แต่ณตอนนี้เราไม่ควรให้ลูกเห็นความเปลือยเปล่าของเรานะครับ กลับมาที่ พี่ชาย ที่ได้ยิน ฮามเล่าให้ฟัง พี่ชายทั้งสองคน ลูกสองคนทำยังไงครับเขาทำสิ่งที่ถูกต้องครับ เขาทำยังไงรู้ไหมครับเขาหันหลัง เขาไม่ได้มองร่างกายพ่อเลยเขาหันหลังแล้วเขาเอาผ้าไปปิดให้พ่อ เขาให้เกียรติพ่อครับ ลูกทั้งสองคนนั่นคือยาเฟตและเชม ฉะนั้นเมื่อโนอาห์ส่างเมาจึงรู้ว่า ฮามทำอย่างไรกับตนเอง และโนอาห์จึงสาปแช่งฮาม ที่ไม่ให้เกียรติบิดาของตน เรามาดู ข้อต่อไปครับ24ถึง28เป็นสิ่งที่โนอาห์สาปแช่ง ฮามนะครับ ปฐมกาลบทที่9ข้อ24ถึงข้อ28เมื่อโนอาห์ส่างเมาและรู้ถึงสิ่งที่บุตรคนสุดท้องได้ทำต่อเขา ก็กล่าวว่า เราขอแช่งคานาอัน ให้เขาเป็นทาสต่ำต้อยที่สุดของพวกพี่น้อง เขากล่าวอีกว่าสรรเสริญพระยาเวห์ พระเจ้าของเชม ขอให้คานาอันเป็นทาสของเชม ขอพระเจ้าทรงขยายพรมแดนของยาเฟต ขอให้ยาเฟตอาศัยในเต็นท์ของเชม และขอให้คานาอันเป็นทาสของยาเฟต หลังจากน้ำท่วมโนอาห์มี ชีวิตต่อไปอีก350ปีโนอาห์มีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น950ปีแล้วเขาก็ตาย เมื่อโนอาห์ส่างเมา โนอาห์ได้รู้ว่าฮามทำยังไงกับตน ประเด็นคือทำไม โนอาห์ไม่ว่าฮามหรือสาปแช่งฮามเลย แต่สาปแช่งคานาอัน เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตอนนี้ในโลก มีแค่ผู้ชาย3คน มีแค่3คนในโลกนี้ ฉะนั้น ลูกของฮามเนี่ยที่จะขยายเผ่าพันธุ์ก็คือคานาอันโนอาห์สาปแช่งเลยครับ ให้เป็นทาส ฉะนั้นมาดูคำสาปแช่งที่โนอาห์สาปแช่งคานาอัน อย่างแรกขอให้คานาอันเป็นทาสของเชม 2อันนี้เป็นคำอวยพร ขอให้พระเจ้าขยายพรมแดนของยาเฟต 3ขอให้ยาเฟตอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชม 4ขอให้คานาอันเป็นทาสของยาเฟต เราทด คำอวยพรและคำสาปแช่งนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะมันมีเรื่องราวที่ผมจะบอกต่อ ทดคำสาปแช่ง4ข้อนี้ไว้ ในใจก่อน เราจะมาดูข้อต่อไปแล้วเราจะเห็นว่าคำสาปแช่งมันลึกลับขนาดไหน และในข้อต่อมาพระคัมภีร์ระบุว่าโนอาห์ตายตอนอายุ950ปี ทีนี้ที่ผมบอกว่าให้เราทดคำสาปแช่งไว้ก่อน เราจะมาดูเผ่าพันธุ์ของ เชมฮามและยาเฟต อยู่ในบทที่10ทีนี้เรามาดูเผ่าพันธุ์ของยาเฟตก่อน ก็คืออยู่ในปฐมกาลบทที่10ข้อ1ถึงข้อ5ผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับ นี่คือเรื่องราวของบุตรทั้งสามของโนอาห์คือเชมฮามและยาเฟต ลูกหลานของพวกเขาเกิดมาภายหลังน้ำท่วม บุตรของยาเฟตได้แก่โกเมอร์มาโกมาไดยาวานทูบันเมเชก และทิลาส บุตรของโกเมอร์ได้แก่ อัสเคนัส ลิฟาส และ โทกามา บุตรของยาวานได้แก่เอลิชาทาชิตคิสทิม และ โรดานิม คนเหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของชาวทะเลที่แยกย้ายไปอาศัยในดินแดนต่างๆของเขาตามตระกูลในชนชาติของเขาและต่างก็มีภาษาของตน เรามาพูดถึงเผ่าพันธุ์ยาเฟตก่อน ยาเฟตลูกชายของยาเฟตคือโกเมอร์ โกเมอร์คือต้นตระกูลของชนเผ่าเคลติก และสืบทอดต่อมาคือเป็นชนชาติเยอรมัน ยาเฟตคือต้นตระกูลของคนเยอรมันทีนี้ลูกของยาเฟตอีกคนหนึ่งมาโก มาโกคือต้นตระกูลของทาทัส ซึ่งเป็นคนยุโรปนั่นนะครับ มาไดและมีเดียเป็นชนชาติที่อยู่ใต้สหภาพโซเวียตคือเช็กยูเครนเซอร์เบียเขาพูดง่ายๆว่า อารมณ์แบบรัสเซียยูเครนข้างใต้ๆลูกหลานของมีเดียและมาได ส่วนทูบันเป็นต้นตระกูลของชนชาติสเปนครับ เมเชกทิลาสก็ อยู่รัสเซียอยู่ในแถบของ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพราะว่าอยู่ขอบชายฝั่งทะเลใช่ไหมครับ เอาง่ายๆผมสรุปง่ายๆลูกหลานของยาเฟตคือคนยุโรปในปัจจุบัน ยาเฟตคือ ลูกหลานของยาเฟตคือคนยุโรป ในปัจจุบันเรามาดูเผ่าฮาม เผ่าพันธุ์ฮาม ผมจะมาอ่านตั้งแต่ข้อ6ถึงข้อ20นะครับปฐมกาลบทที่10ข้อ6ถึงข้อ20บุตรของฮามได้แก่คูช มิสลาอิม พูต และคานาอัน บุตรของคูชได้แก่เสบาฮาวิลาซับทา ลามาและสับเทคาบุตรของลามาได้แก่เชบาและเดดานคูชเป็นบิดาของนิมโรดซึ่งเป็นนักรบเกรียงไกรผู้หนึ่งของโลกเขาเป็นนายพรานที่เก่งกาจที่สุดฉะนั้นจึงกล่าวกันว่าเป็นนายพรานเก่งกาจเหมือนนิมโรด ศูนย์กลางอาณาจักรยุคแรกของเขาคือบาบิโลนเอเลกอัคคัส และคาเน ในดินแดนชินา จากที่นั่นเขาไปอัสซีเรียสร้างเมืองนีโนเว โลโหโบอี คาลา และเรเซน ตั้งอยู่ระหว่างนีนาเวและคาลา นครใหญ่นั้น มิสราอิมเป็นบิดาของชาว รูดิมชาวอานานิมชาวเลฮาบิม ชาวนับทูฮิม ชาวปัตลุซิมชาวคัตทูฮิม ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของฟิลิเตีย ชาวคับโทลิม คานาอันเป็นบิดาของไซดอน ซึ่งเป็นบุตรหัวปีของเขา และเป็นบิดาของชาวฮิตไทชาวเยบุสชาวอามูไรชาวเกอร์กาชีชาวฮีไวชาวอาลาคีชาวซินีชาวอารวัต ชาวเซเมอร์ และชาวฮามัต ต่อมาผู้สืบเชื้อสายจากตระกูลคานาอันก็กระจายออกไปพรมแดนของคานาอันขยายไปจากไซดอนถึงเกลา ไกลถึงกาซา และไปทางโซโดมโกมลาอัตมาและโซโบยิมไปไกลถึงราชา คนเหล่านี้เป็นบุตรของฮามซึ่งแบ่งตามตระกูลตามภาษาตามเขตตามชนชาติของพวกเขา จริงๆแล้วเมื่อเราอ่าน ลูกของฮาม เราเห็นว่าชื่อเมือง เป็นชื่อเมืองชื่อคุ้นๆในพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นคานาอันเมืองคานาอัน ใช่ไหม อาโมไล ชาวฮิตไท หมายความว่าไงครับ ลูกหลานของฮาม ในต่อมา คือศัตรูของอิสราเอล อิสราเอลเป็นลูกของเชม ฉะนั้นลูกของฮามสรุปย่อๆเอาง่ายๆที่จะไม่ไล่ชื่อมันยาว ต้นตระกูลของฮามคือแอฟริกาครับ แอฟริกา เอาแค่สั้นๆคูชคือต้นตระกูลของเอธิโอเปีย ฉะนั้นลูกของฮามคือ คนแอฟริกา รวมถึง รอบๆอิสราเอล เพราะว่า อิสราเอลใช่ไหมครับมันก็จะมีอิรักอียิปต์ แล้วก็ลงไปแอฟริกาถูกต้องไหม ฉะนั้นลูกของฮามจะเป็นคนแอฟริกา และคานาอันก็เป็นต้นตระกูลของคนคานาอัน ซึ่งถูกอิสราเอล เข้าไปยึดครอง และคนคานาอันตอนนี้ก็คือปาเลสไตน์นั่นแหละครับ ฟังให้ดี จำคำสาปแช่งของโนอาห์ได้ไหม ปีนี้ปีเท่าไหร่ 2024 ปาเลสไตน์เป็นยังไง โอเคเรามาดูเผ่าพันธุ์ของเชมก่อนเดี๋ยวผมจะพาพูดถึงเรื่องเผ่าพันธุ์ ต่อมาข้อที่ 21 ถึงข้อ 32 ปฐมกาลบทที่ 10 ข้อ 21 ถึง 32 อันนี้คือเผ่าพันธุ์เชม เชมซึ่งเป็นพี่น้องกับยาเฟตมีบุตรหลายคนเชมเป็นบรรพบุรุษของเอเบอร์บุตรของเชมได้แก่เอลามอัชชูอาลปักชาตลูต และอารัม บุตรของอารัมได้แก่ อูส ฮู เกเทอร์และเมเชกอารัปักชาติเป็นบิดาของเชลาและเชลาเป็นบิดาของเอเบอร์เอเบอร์มีบุตรชายสองคนได้แก่ คนหนึ่ง ชื่อเปเลกเพราะในสมัยของเขาโลกถูกแบ่งแยกและอีกคนหนึ่งชื่อโยกทานโยกทานเป็นบิดาของอันโมดัส เชเลฟอาซา มาเวต เยลา ฮาโดรัม อุสซาน คีลา โอบาอาบิมาเอลเชบาโอฟีฮาวิลาและโยบับคนเหล่านี้ล้วนเป็นบุตรของโยกทาน ถิ่นอาศัยของพวกเขาเริ่มจากเมชาไปถึงเซฟาในเทือกเขาด้านตะวันออกคนเหล่านี้เป็นบุตรของเชมซึ่งแบ่งตามตระกูลตามภาษาตามเขตแดนและตามชนชาติของพวกเขา ทั้งหมดคือ ตระกูลต่างๆของบุตรโนอาห์ตามเชื้อสายในชนชาติของพวกเขาคนเหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของชนชาติต่างๆที่แพร่กระจายไปทั่วโลกหลังน้ำท่วม โอเคเรามาดูเชื้อสายของเชม ลูกหลานของเชมคือต้นตระกูลของชาวเอเชียและตะวันออกกลางส่วนหนึ่งเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นลูกหลานของ ฮาม ฉะนั้น เชม อับราฮัม สืบเชื้อสายมาจากเชม อิสราเอลก็สืบเชื้อสายมาจากเชมถูกต้องไหมครับ ฉะนั้น คนเหล่านี้ เราเรียนรู้ว่า ยุโรปยาเฟตแอฟริกา คือ ฮาม ส่วนเชมคือเอเชีย อเมริกากับออสเตรเลียไม่ต้องไปนับเพราะยาเฟต <laughs> เพราะเขาย้ายถิ่นฐานไปยึดครองทวีปนั้นทวีป โอเคทีนี้ เรากลับมาดูคำสาปแช่ง โนอาห์ได้สาปแช่งลูกของฮามคือคานาอัน ว่า ขอให้คานาอันเป็นทาสของเชม เมื่อพระเจ้าสัญญา กับ อับราฮัมว่าจะยกดินแดนคานาอันให้ แล้วเมื่อ คนอิสราเอลเข้าไปยกทัพไปโยชูวาพาอิสราเอลเข้าไปยกทัพ ไปฆ่าใครครับ ฆ่าคานาอันครับ เผ่าพันธุ์ของอาอันถูกยึดครองแผ่นดิน ฉะนั้น คำสาปแช่งของโนอาห์ ส่งผลต่อปัจจุบันส่งผลต่อ เรื่อยมาเลยครับ ลูกหลานของฮามได้รับคำสาปแช่ง ฉะนั้นเราเห็นว่า เป็นจริงตามคำสาปแช่ง แล้วดูคำอวยพร คำอวยพรข้อ2ตอนแรกสาปแช่งคานาอันให้เป็นทาสใช่ไหม เป็นจริงๆใช่ไหม คำอวยพรของ โนอาห์อย่างที่สองคือขอให้ยาเฟตอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชม ยาเฟตคือต้นตระกูลของคนยุโรป ชนชาติยุโรปได้ขยายใหญ่ยิ่งขึ้น ชนชาติยุโรปได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม หรือต่างๆชาติยุโรปนะ ลูกหลานของยาเฟตเป็นชนชาติที่มีอำนาจครอบครองขยายพรมแดนของยาเฟต ตอนล่าอาณานิคมลูกหลานใครล่าอาณานิคม ยาเฟต ยุโรปล่าทั้งนั้นโปรตุเกสฝรั่งเศสอังกฤษล่าทั้งนั้นอาณานิคม เราเห็นว่า คำ อวยพรของโนอาห์ก็เป็นตามนั้น ทีนี้เราดู ข้อต่อมา ขอให้คานาอันเป็นทาสของยาเฟตฉะนั้นเราเห็นว่า คำอวยพรทั้ง4ข้อของ โนอาห์ และอวยพรและสาปแช่ง4ข้อของโนอาห์เป็นจริงตามนั้น คำถามคือ สิ่งนี้ มนุษย์พูดเหรอ โนอาห์แค่อยากจะพูดเขาพูดส่งเดชเหรอ ความจริงคือเปล่าเลยครับ การอวยพรและคำสาปแช่งของโนอาห์ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนด พระเจ้าเป็นผู้ที่ออกแบบ และส่งผลต่อปัจจุบันจริงๆฉะนั้นเมื่อเราเห็นโลกในปัจจุบัน เราจะบ่นครับ เพราะมันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อที่จะให้คนบาปกลับใจ และให้คนบาปได้เห็นว่า สิ่งที่พระเจ้ากำหนดพระเจ้าไม่ได้กำหนดเรื่องเล็กๆน้อยๆพระเจ้ากำหนด ตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ประชาชาติทั้งหมด เป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับพระเจ้า ฉะนั้นเราเห็นถึงสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่ของพระเจ้า หลังจากพระเจ้าพิพากษาโลกด้วยน้ำท่วมโลก เราจึงเห็นว่า โลกก็เป็นไปในทิศทางของพระเจ้าทั้งหมดครับคือพระเจ้าให้บุตรทั้งสาม กำหนดไว้ว่า ชีวิตเขาจะออกแบบมาเป็นยังไง ฉะนั้นเราเมื่อเราอ่านบทนี้ ผมอยากให้ทุกท่านเห็นถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้า การทรงเลือกของพระเจ้าการกำหนดของพระเจ้าแล้วยิ่งเราเห็นแบบนี้เรายิ่งต้องยำเกรงพระเจ้า ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องที่พ่อกับลูกทำไม่ดีต่อกันนั่นเป็นเรื่องรองแต่เรื่องหลักคือเราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้ากำหนด เราควรจะเกรงกลัวพระองค์เราควรจะ ยิ่งกระตือรือร้น เรากระตือรือร้นเรื่องชีวิตต่างๆขอให้เรื่องพระเจ้า เป็นอันดับหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อเราฟังเรื่องนี้ขอให้เรา ยิ่งกระตือรือร้นต่อพระเจ้า รักพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์แล้วเกรงกลัวพระองค์นะครับ ขอ ทุกคนได้รับพระพรจากการเทศนาในวันนี้นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน